ต่อไป เมื่อกี้ V5 ต่อไป V6
ครับ
น้องเขามีคุณูปการอะไรกับชีวิตการซ้อมเราครับ
ทุกอย่างเลยครับ
เช่น
เรื่องร้องครับ แล้วก็เรื่องการดู
เพลงร้องนี่ยังไงบ้างครับน้ำแข็ง
โอ้โหการติดคำเลยครับความเพี้ยนแล้วก็การใช้คำครับว่า
อืม อืม
คิดถึงแต่ปัจจุบันนี้ผมก็ยังร้องคิดถึงอยู่ คือพยายามก็เก็บน้องมาแต่ก็มันก็ออกไปด้วย
เออทำงานละเอียดละเอียดทำงานละเอียด
ความ ครับปั่นและเก็บรายละเอียดมากครับแล้วก็น้องเขาน่ารักมากเลยครับ
อืม
โอเค อะไรก็ไม่รู้
อยากขอบคุณอะไรเขาบ้าง
แล้วขอบคุณนะครับที่เขามานั่งดูครับ
แล้วน้ำแข็ง
ก็นั่งเก็บรายละเอียดให้
แล้วช่วยอะไรเขาบ้างเราเป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตเขาไหม
คือเรื่องคือเนี่ยที่ตัวเองร้องอย่างนี้คือทุ่มเทกับเพลงปั๊มมาก ไปสอนปั๊มว่าเอ้ยปั๊มออกเสียงให้มันชัดเลย
อ๋อ เพราะเขาเป็น English song
ใช่ครับคือ
ก็เลยช่วยดูเรื่อง accent อ๋อ
ด้วยเพลงเขาด้วย ไม่ใช่ครับคือเนี่ยคือ
แข็งนี่เก่งมากคือเล่นเปียโนได้ทุกเพลงยกเว้นเพลงบัดดี้ครับ
มันยากเนี่ยมันยาก
เก่งมากจากเสียงทุกคนเพี้ยนมากเลย
เนี่ยไอเนี้ยดาบสองเนี่ย ไอเนี้ยพอแล้วอันนี้ดาบสี่แล้ว
ดาว17
ดาบ17
ก็คือช่วยปั๊มก็เรื่องวันนี้ก็เพิ่งจะดูแบบ การสื่อทางตาปั๊มนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูภาพรวมให้นิดนึง
ให้ปั๊มลืมตามือที
ก็ไม่กล้าคอมเมนต์มากเพราะร้องมากระแทกหน้าทุกคำแบบ
เอ
นั่ง
อ
ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ที่น้องดู
ครับ อาปั๊ม มีเจ็ด เป็นไงครับพี่เขา มีประโยชน์อะไรกับเราไหม
ก็ดีอ่ะ
เรื่อง accent อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ดีมากเลยค่ะ
เอาจริงเดียวจริง
ดีมาก
พี่เขาช่วยทำให้เรา เปลี่ยนแปลงอะไรไปจากการซ้อมคนเดียวนะครับ
เหมือนเดิม
ที่เป็นประโยชน์
เอาจริงๆถ้าเรื่องร้องไม่มีค่ะ
อืม
แต่ว่า คือพี่เขาไม่เคยคอมเมนต์หนูเรื่องร้องเลยแต่ว่าคือเขาจะแบบคือเวลาหนูซ้อมใช่ป่ะหนูก็จะแบบว่า
อืม
เฮ้ยแบบพี่ช่วยดูให้หน่อยอะไรอย่างนี้เขาก็จะแบบบอกว่าเออหนูรู้สึกยังไงเวลาร้องเพลงอะไรประมาณเนี้ยแบบเออพี่ว่าแบบตรงเนี้ย แขนเยอะไปป่ะแบบมันนิ่งไปป่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแล้วก็แบบ
อันนี้แบบเยอะเลยนะมีคำว่าแบบเยอะเลยนะ
สายตา สายตาค่ะสายตา สายตา
ครับ
ก็อย่างถ้าคือแบบคือตั้งแต่ที่ครูคอมเมนต์มาใช่ป่ะคะคือหนูจะโดนเรื่องสายตาเยอะที่สุดแล้วก็แบบหนูก็จะดูอย่างในบ้านเนี่ยหนูก็จะดูสองคนคือพี่น้ำแข็งกับเจ้เวลาร้องเพลงหนูก็จะแบบสังเกตเขาอย่างเงี้ยก็แบบพยายามเอามาปรับอยู่
ครับ ครับ
แต่ก็ดีขึ้นนะอยู่กับพี่น้ำแข็ง
อืม
ก็ได้ซ้อมมากขึ้นเยอะเลย
ก็เป็นประโยชน์เนาะแล้วสอนอะไรเขาไปมั่ง
ก็ไม่ค่อยมี
ดื้อป่ะ
อยู่ในโอวาทครับ
เฮ้ยไอ้นี่
ชวนมาซ้อมก็มาได้ดี
ไปมันสะดวก
ครบแล้วเนาะครบยัง
ครบแล้ว
ครบละ ครบละ
ก็น่ะอยากจะบอกว่าที่จับคู่ให้นะคะบางทีเราต้องคู่กับน้องหรือพี่ น้องคู่กับพี่ไม่เท่าไหร่แต่พี่ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องไปฟังน้องหรือว่าอะไรเงี้ยครูอยากให้ทุกคน เปิดว่างๆไว้ว่างๆไว้ลูก
เปิดใจ
เพราะว่า ถ้าเราไม่ทักกันเองเราจะไปรอให้ commentator ทักบนเวทีหรือ มันหนักยิ่งกว่านี้อีก ก็